นะครับช่วยย่อยนะครับช่วยย่อยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตด้วย นี่ยายแจ๋วยายแจ๋วเจ้าของขนมไทยนะครับ ไม่ถือไม่ถือนะครับจ่ายเงินสดได้นะครับหอมแดง ล้อมธรรมชาติ อ่า พริกให้ชิมไหมครับ ก็สิบบาทใช่ไหมครับ ฮะ ยี่สิบบาทดอกกระเจียวมีอยู่หนึ่งหนึ่งมัดเท่านั้นนะครับ
กันกัน อายนั้นเหมือนคนตาบอดหยอดหยอดหยอด ครับเข้ามาเลยครับลอตเตอรี่ก็เอามาวางขายไปแค่นี้แหละเดี๋ยวมีคนมาซื้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เข้ามาชมตลาดเฮ้าครับ เดี๋ยวก็จะมีแมงกินูนมีแมงตับเต่ามีเจดีแอะนะครับ อยู่ บ่ได้นั้นสาวอันอันน้องบัวลำพู
ท่านจะมารับอยู่นะครับ อย่าเพิ่งขายให้ให้คนอื่นนะครับ
เนี่ยผมผมสั่งสั่งไข่ก็ทุกทุกเดือนนะ เดือนละสิบสามสิบสี่แผงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นายดู เออแล้วก็จ่ายกับคูปอง ครับครับจ่ายกับคูปองกี่บาทกี่บาทยี่ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท จ่ายกับคูปอง จ่ายกับคูปอง เนื้อเป็นเนื้อเนาะ
ข้างหน้ายังว่างนะครับข้างหน้ายังว่าง
นี่ไงทอดได้ไหม
ได้ได้ได้ทอด
ฮะ
เขาแช่แข็งไว้ย่าย
ถ้าตูมรับเนี่ยตูมเป็นตัวตัวละร้อยสามสิบ สดเลยครับยังไม่ได้ฆ่านะเออฆ่าฆ่า
ตอนนี้นะครับท่าน นะครับ
เรื่องทำมาเพราะว่าเอามาหมักมาอบวันนี้ครับ
โชว์
แต่ถ้าตูมถ้าตูมเราก็ส่งตัว
การขายชุมชน ตลาดสว่างกายโคกกิ่ง ในวันนี้
ในภาวะเมืองในปัจจุบันที่ประสบปัญหาในด้านเศรษฐกิจ ดังนั้น ตำบลหนองสนิทจึงได้จัดตั้งเศรษฐกิจ ให้ประชาชนในพื้นที่ ได้ยึดมั่นหลักการตามนี้ก็จะเป็น วัตถุดิบที่เราผลิตเอง ไม่ว่าข้าวหอมมะลิ ผักแล้วก็ ดำเนินชีวิตนะครับสู่เกษตรอินทรีย์นะครับวิถีของหนองสนิทของเรา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ท่าน หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ ท่านนายกอบตหนองส
ครับผมอ่ากดไลค์กดไลค์อ่าข้างหลังกดไลค์ครับกดไลค์สูงๆหน่อยนะครับกดไลค์สูงๆหน่อยครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ช่วงนี้เรียนเชิญท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนท่านผู้นำนะครับได้อ่า อ่าได้อ่าน้องๆนะครับเอาคูปองมาให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการด้วยนะครับเชิญท่านชมแล้วก็ร่วมอุดหนุนนะครับชมแล้วก็ร่วมอุดหนุนนะครับร่วมอุดหนุนสินค้าเกษตรกรของเรานะครับ เกือบเรียบร้อยนะครับ
ขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพราะคุณสมเกียรติก็คุยกันตั้งแต่เมื่อนั้นแล้วก็ยังไม่เข้าใจเราไม่ใช่ว่าจะได้คูปองนะครับ ถ้าคุณไม่ได้โควต้าของผู้ใหญ่บ้านแจ้งมาคุณก็ไม่ได้คูปอง ลงเพื่อทะเบียน นะครับ ร่วมงาน เนาะ อย่างนั้นมันก็ส่วน นะครับ ทุกท่านที่มาเราก็ให้ทุกคนสบตสิบคนผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นจะแลกเป็นอาหารเที่ยงก็ได้จะเพิ่งจ่ายหมด เพราะตอนนี้เขากำลังประกอบอาหารอยู่ยังไม่สุกก็มี ก็เลยเป็นการเดินชมเนาะอันนี้เรียนให้เข้าใจ ว่าเราให้เป็นเบรกนะครับ
แรกนะครับ ร้านแรก ยาย บาทนะครับกระปุกละหนึ่งร้อยบาทมีข้าวต้มผักด้วยนะครับ เรียกว่าอะไรนะครับ ส้มผักส้มผักนะครับส้มผัก ครับมีส้มผักมีพริกป่นนะครับวันนี้มีอะไรมาขายครับ มีหอมแดงอินทรีย์นะครับ หนึ่งกิโลนะครับข้าวเหนียวข้าวจี่ข้าวจี่มีข้าวจี่ด้วย เนื้อเปื่อยยังไม่เปื่อยนะครับตอนนี้ อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยร้านอะไรครับ ร้านไก่ย่างทองพูน โอเคครับอันนี้มีแกงหยวก นะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับ นะ ไข่เป็ด ถุงกี่บาทครับคุณพา ถุงละห้าสิบนะครับสามถุงร้อยได้ไหม สามถุงร้อยได้ไหม สามถุงร้อย เจอตัวทุกท่านนะครับ อ่าแล้วก็ร้านนี้แหนม แล้วก็มีน้ำด้วย ลูกค้าอันนี้ข้าวต้มฟิตนะครับน้อง น้ำเพี้ยเจ็ดสะอาดบาทเป็นปลาปลาแดดเดียวนะครับ สามสิบบาท ไก่อบตัวละกี่บาทครับ ตัวสามร้อยนะครับแถมน้ำจิ้ม แถมน้ำจิ้มด้วย อ๋อ อ่ะคุณนิดชิมหรือยังตั้งซื้ออีกเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็เต็มกระบะเอาด้วยขายดีนะครับช่วงนี้ ขายออนไลน์ดีนะครับ ก็พอได้นะครับโอเคสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่ของเราดูแลเรื่องโต๊ะนั่งทานนะครับ ท่านรองได้อะไรครับ ได้เนื้อแดดเดียวมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยดูคอยบริการนะครับ อุดหนุนหรือยังน้องแป๋ว น้องแป๋วกองคลังของเราอุดหนุนหรือยัง เต็มแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เจ้าหน้าที่จัดเก็บของเรานะครับ
M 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 ดาล M ดาล
แต่ตลาดนี้เราน้องแป๋วจะได้ ที่ตลาดคลองถมกับตลาดของเราก็มาได้ทุกวันอังคารแต่ร้านของเรา